สวัสดีครับท่านวิทยากร ท่านผู้มีเกียรติ และก็ผู้ร่วมเสวนาที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผมเองรู้สึกมีความยินดีและดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้ที่ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมเสวนากับท่านทุกท่านนะครับ และที่สำคัญคือมาปาฐกถาพิเศษภายใต้หัวเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะสำหรับประเทศไทยนะก็คือหัวเรื่องที่ว่าก้าวพอดี 2564 ฟื้นตัวอย่างมั่นคงก้าวต่อไปอย่างยั่งยืนนะครับ ผมก็เวทีนี้เป็นเวทีที่มีความสำคัญนะครับเนื่องจากว่าเราเนี่ยได้มีการพัฒนาที่ยั่งยืนเพราะฉะนั้นเวทีนี้เราก็จัดขึ้นเพื่อจะมาเรียกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วย ซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่าเราก็รู้ว่าการขับเคลื่อนในเรื่องพัฒนายั่งยืนนั้นเนี่ยต้องขับเคลื่อนไปด้วยกันต้องสร้างความเข้าใจด้วยกันนะครับทั้งภาคีพัฒนาก็ตามอะไรก็ตามเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการเสวนาเนี่ยที่เกิดขึ้นที่สภาพัฒน์จัดขึ้นเนี่ยมี2วันนะครับคือวันนี้วันที่8และพรุ่งนี้วันที่9นะครับ ถ้าเรามาดูในรายการนะผมคิดว่าเป็นการเสวนาในเรื่องหลายๆเรื่องนะที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ผมคิดว่าหลังจากที่สัมมนา2วันเสร็จแล้วเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าข้อสรุปต่างๆข้อเสนอแนะเนี่ยที่ได้จากภาคีการพัฒนาเนี่ยหลายๆหน่วยงานเนี่ยทุกภาคส่วนนะครับ ผลว่าสิ่งเหล่านี้จะนำไปพัฒนานะครับในการขับเคลื่อนพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศไทยเนี่ยในอนาคตต่อไปเนี่ยให้ประสบผลสำเร็จให้ได้นะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับผมคิดว่าเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนนั้นเนี่ยโดยกรรมาธิการด้านสิ่งแวดล้อมและ การพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาตินี่นะครับ ก็ได้ให้คำนิยามนะครับเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนก็หมายถึงว่าเป็นการพัฒนาที่ตอบสนองกับความต้องการของคนรุ่นปัจจุบันนะครับ โดยไม่ริดรอน ที่ตอบสนองกับความต้องการของคนในยุคต่อไปนะ ก็คือพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเราจะทำอะไรตอนนี้นะครับ เราจะหวังผลประโยชน์เฉพาะคนรุ่นเรานะ เราต้องทำให้เกิดผลประโยชน์สำหรับคนรุ่นต่อไปอีกไม่ว่าจะเป็นลูกหลานเหลนของเรานะนั่นแหละคือคำนิยามของการพัฒนาที่ยั่งยืน ในการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยเขาจะมองด้วยเรื่อง3เรื่องที่สำคัญนะอันที่1ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจ อันที่2ก็เป็นเรื่องของสังคม อันที่3ก็เป็นเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งทั้ง3เรื่องนี้เนี่ยผมเรียนเลยนะครับว่ามันสอดคล้อง กับการพัฒนาของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่าประเทศไทยเนี่ยต้องการจะเห็นประเทศของเรามีความมั่นคงมีความมั่งคั่ง และก็ยั่งยืน และเป้าหมายที่เราจะพัฒนาต่อไปก็คือเราต้องการเห็นประเทศไทยของเรามีเศรษฐกิจที่มั่นคง และมีสังคมที่เป็นธรรม ในขณะเดียวกันก็เราต้องเห็นทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยอยู่ยั่งยืน ซึ่งทั้ง3เรื่องนี้นะครับผมเรียนเลยว่า เราได้บรรจุไว้ในแผนยุทธศาสตร์ชาติระยะยาว 20 ปีนะครับ ซึ่งเริ่มตั้งแต่ปี 2561 เนี่ยถึง 2580 นะครับอันนี้ก็จะเห็นได้ว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนนั้นเนี่ย มันก็สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติของประเทศนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าการที่พัฒนายั่งยืนเนี่ยมันมีความเป็นมาอย่างไงนะครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าถ้าเราย้อนหลังไปเมื่อปี 2558 เนี่ยนะ ในการที่มีการประชุมของสหประชาชาติเนี่ยนะครับ ซึ่งร่วมด้วยประเทศทั้งหมด 193 ประเทศ และประเทศไทยก็เป็นสมาชิก ประเทศหนึ่งเหมือนกันนะครับ สมัชชาใหญ่สหประชาชาติเนี่ยที่ประชุมครั้งนั้นเนี่ย ก็ได้พูดขึ้นว่ามีการร้องเรียนของประชาคมของโลกเนี่ย ว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงปี 2558 ในตอนที่เขาประชุมนะครับ เขาได้พบว่าการพัฒนาในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจก็ถดถอย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคม ประชาชนก็ยังอดอยาก ขาดความสุข ภัยธรรมชาติการคุกคามเรื่องทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมก็เสื่อมโทรม เพราะฉะนั้นที่ประชุมใหญ่ของสหประชาชาติเนี่ย เขาก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเราขืนอยู่กันอย่างนี้เนี่ยผมว่าเราจะอยู่กับ สภาพของโลกที่เป็นอย่างนี้ได้ยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาตกลงกันดีไหมว่าต่อไปนี้เนี่ย เราจะมีการรับรอง ในเรื่องข้อตกลง ว่าเราทุกประเทศในโลกนี้เราจะ มุ่งเน้นไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็ได้มีข้อตกลงนะก็ไม่ได้มีรับรองกันเกิดขึ้น แล้วก็นำมาใช้ในเดือน วันที่ 1 เดือนมกราคม 2559 ภายใต้ที่ว่า 2030 Sustainable Development Goals ทีนี้เรามาดูนะฮะ หลังจากที่สหประชาชาติได้ประกาศ เรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ย ในเดือนมกราคม 2559 ถามว่าประเทศไทยทำอะไรบ้าง เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยให้ความ สนับสนุนและเอาจริงเอาจังในเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับ เราจะเห็นได้ว่าประเทศไทยเนี่ยได้เริ่มเลยนะครับ การพัฒนาที่ยั่งยืนเริ่มจากการที่เราได้จัดตั้งคณะกรรมการพัฒนาที่ยั่งยืนขึ้นนะครับ องค์ประกอบของการพัฒนาของคณะกรรมการชุดนี้นะครับก็ประกอบด้วย ทั้งหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนและภาคประชาคม เพราะว่าภาคีพัฒนานั้นเนี่ยต้องทำร่วมกันนะครับ แล้วก็บทบาทที่สำคัญก็คือหนึ่งเนี่ย คณะกรรมการชุดนี้เนี่ยยังมองเห็นว่า เราจะต้องตั้งอนุกรรมการขึ้นมาเฉพาะเรื่อง เพื่อที่จะขับเคลื่อน ให้ทันระยะเวลาและก็มุ่งเป้าหมายที่ชัดเจน ก็มีการจัดตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาอีก4ชุดนะ อนุกรรมการชุดแรกก็เป็นอนุกรรมการขับเคลื่อนการพัฒนาที่ยั่งยืน อนุกรรมการชุดที่2ก็เป็นอนุกรรมการเกี่ยวกับเรื่องของการ ขับเคลื่อนโดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะ ซึ่งต่างประเทศก็เชื่อนะครับว่า sufficiency economy หรือว่าปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยเป็นตัวชี้วัดหนึ่ง ที่จะนำประเทศชาติไปอยู่การพัฒนาที่ยั่งยืนได้ อนุกรรมการที่3เป็นอนุกรรมการประเมินผล ว่าเราได้ทำไปแล้วไหมอย่างไรมากน้อยแค่ไหนก็คือการพัฒนายั่งยืน แล้วก็ อนุกรรมการ ชุดสุดท้ายก็นะก็คือชุดที่4เนี่ยเป็นอนุกรรมการประเมินสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์นะเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ในการพัฒนา ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรรมการชุดใหญ่หรืออนุกรรมการก็ตามเนี่ย เขาจะให้ความสำคัญใน6เรื่องนะครับในการที่จะสร้างความเข้าใจเรื่องที่1ก็สร้างความรับรู้ในเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืน อันที่2ก็ดูความเชื่อมโยงนะว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนนั้นมันเชื่อมโยงยังไงบ้างนะครับ ส่วนที่3ก็จะขับเคลื่อน ในการพัฒนายั่งยืนเนี่ย ก็จะมีกลไกกระบวนการยังไงบ้างนะครับอันที่4ก็คือการที่จะทำให้เกิดการบรรลุเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืน อันที่5ที่สำคัญก็คือการรวบรวมภาคีพัฒนาและสุดท้ายก็คือติดตามและประเมินผลนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะผมว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่เราจะต้อง ขับเคลื่อนไปสู่ทิศทางการพัฒนาที่ยั่งยืนได้นะครับ บทบาทที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่ คณะกรรมการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อให้สอดคล้องกับ แผนการรับรองการพัฒนายั่งยืนของสหประชาชาติก็คือการร่วมมือทุกภาคีอันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะฮะ ของเราเองเนี่ยผมเรียนเลยว่าประเทศไทยเนี่ย ได้เน้นในเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะฮะ ในเรื่องของ การ ขับเคลื่อนในภาคีของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นภาคีของภาครัฐก็ดี เป็นภาคีของภาคเอกชนก็ดี หรือเป็นภาคีของ เยาวชน ภาคีของสถาบันการศึกษา หรือ ภาคีของอีกหลายๆเรื่องนะครับ ผมอยากจะขอเรียนเรื่องนี้เป็นเรื่องพิเศษ อย่างกรณีของภาคีในเรื่องของ ทางภาครัฐเนี่ยนะครับ ผมว่าหน่วยงานของภาครัฐเนี่ยนะทุกกระทรวงนะครับ แม้แต่เกือบทุกกรมด้วยซ้ำไปเนี่ย เท่าที่ผมได้สัมผัสเนี่ยผมเห็นว่า ทุกกระทรวงก็มีโครงการหลายโครงการเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโครงการเกี่ยวกับเรื่องของชุมชน โครงการเกี่ยวกับเรื่องการเกษตร โครงการเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาการศึกษา หรือโครงการอื่นๆนะที่เกี่ยวข้องการพัฒนาที่ยั่งยืนนั้นเนี่ย ทางกระทรวงก็ขับเคลื่อนไปได้เป็นอย่างดีนะครับ นั้นแม้แต่ระหว่างกระทรวงด้วยกันเองเขาก็ทำงานร่วมกัน นี่คือระดับของกระทรวงหน่วยงานภาครัฐ สำหรับในหน่วยงานของภาคเอกชนเนี่ยผมเรียนได้เลยว่าภาคเอกชนก็ตื่นตัวมากนะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศต่างๆก็ตามเนี่ย เรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ เรื่องของการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องป่าไม้ หญ้าทะเลปะการังนะ เพราะนั้นภาคเอกชนเนี่ยเขาทำได้เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของการขับเคลื่อนของ BCG หรือว่าเป็น เศรษฐกิจทั้งเรื่องของเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน หรือว่าเศรษฐกิจ สีเขียวที่เรียกว่า BCG นี่เศรษฐกิจเลยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ภาคเอกชนเขาขับเคลื่อนเป็นกลุ่มของเขา คือที่เรียกว่ากลุ่มองค์กรธุรกิจ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ หรือว่า Thailand Business Council for Sustainable Development หรือชื่อย่อว่า TBCSD ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเขามีการประชุม เป็นประจำนะครับ แล้วก็มีการทำกิจกรรมร่วมกันในการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ ทีนี้มาดูในภาควิชาการนะครับ ผมว่าภาคนี้เป็นภาคที่มีความสำคัญ คือเป็นภาคที่ให้การศึกษา ผมเองก็ในอดีตก็เคยอยู่ในภาคของวิชาการนะครับ เราจะว่าในสถาบันการศึกษาทุกแห่งเนี่ย เขาจะมีการถ่ายทอดความรู้ในเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเกษตรทำเรื่องเกษตรอินทรีย์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอุตสาหกรรมต่างๆ เรื่องของ BCG ที่ผมพูดมาแล้วนะแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ ในสถาบันการศึกษาหลายแห่งเนี่ยเขาบรรจุเรื่องของหลักสูตร การเรียนการสอน ในเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุตสาหกรรม หรือเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยทั้ง3ด้าน ทั้งเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม หลายมาเลยเขาบรรจุไว้ในแผนการศึกษานะครับ ในเรื่องของภาคประชาสังคม ภาคประชาสังคมเราจะเห็นว่า ส่วนมากเนี่ยเขาจะเน้นการพัฒนาที่ยั่งยืนในเชิงพื้นที่นะ เช่นในการจัดตั้งกลุ่มในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ในการจัดตั้งกลุ่มเรื่องการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติหรือการจัดทำพื้นที่สีเขียวนะหรือว่าการพัฒนาการเกษตรที่ยั่งยืนนี่เขาทำ ในระดับพื้นที่นะ ในส่วนของเด็กและเยาวชนเนี่ยผมว่าอันนี้สำคัญนะ ผมก็ว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนจริงๆเนี่ยมันต้องสร้างตั้งแต่เด็กตั้งแต่เยาวชนนะครับ ที่ให้เขาเรียนรู้ ให้เขาเข้าใจสร้างความตระหนักสร้างจิตสำนึกให้เขาเกิดขึ้น ว่าในการทำเศรษฐกิจยังไงที่ไม่เอาเปรียบการสร้างสังคมยังไงให้มีการอยู่กันแบบ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันอยู่แบบพึ่งพา สร้างจิตสำนึกยังไงให้เข้าใจในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ การใช้ทรัพยากรอย่างมีคุณค่าและเพิ่มมูลค่า ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมไม่คุกคามไม่สร้างปัญหา มลพิษต่างๆเพราะนั้นเด็กและเยาวชนเนี่ยถ้าเขาได้รับตั้งแต่เด็กๆเนี่ยผมคิดว่า เขาจะติดนะติดหัวไปนะพูดง่ายเกินนะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องเด็กเยาวชนเนี่ยเราก็สร้างเวทีให้เขาทำเรื่องพวกนี้ให้เกิดขึ้นนะครับ ในเรื่องของและผมก็เชื่อว่านอกจากเด็กเยาวชนเนี่ยผมคิดว่าประเทศเราก็จะมุ่งไปเรื่องของกลุ่มสตรีด้วยนะ แล้วก็แม้แต่เรื่องของผู้อาวุโสนะครับทั้งหลายเนี่ยอาจจะต้องไปให้ความรู้จับกลุ่มใหม่อีก ต่อไปนะครับ ในเรื่องของระหว่างต่างประเทศเนี่ยผมคิดว่าเราก็เป็นที่ทราบดีนะเราก็ทำโครงการกับหลายๆเรื่องนะไม่ว่าจะโครงการทางด้านเกษตรเราก็ร่วมมือกับทาง FAO หรือว่าเรื่องการพัฒนาสิ่งแวดล้อมก็ UNDP หรือเรื่องของเด็กก็ UNICEF นะเราก็ทำกันทั้งหมดแล้วในการขับเคลื่อน ผมคิดว่า ท่านที่เคารพทั้งหลายนะครับท่านผู้มีเกียรติและก็ผู้รับฟังเสวนาทั้งหมดเนี่ย สิ่งที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดเราจะเห็นว่าหลังจากที่สหประชาชาติเนี่ยได้ประกาศ รับรองเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนตั้งแต่ปี 2559 เป็นต้นมา ผมเชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่ให้ความสนใจ ขับเคลื่อน ไปอย่างรวดเร็ว และมีภาคีพัฒนาที่ค่อนข้างจะเข้มแข็งนะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยผมก็เชื่อได้ว่าเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องขับเคลื่อนต่อไปและสร้างความเข้าใจที่จะทำงานร่วมกันให้ได้ อย่างน้อยก็3เรื่องที่สำคัญนะอันที่หนึ่งก็คือ เราจะต้องมีเป้าหมายที่แน่ชัดนะครับ ว่าเราจะทำอะไรร่วมกันนะครับเราจะต้องปักหมุดให้ชัดเจนนะ เหมือนที่เราจะทำในแผนพัฒนา เศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในแผน 13 เนี่ยที่เราปักหมุดให้ชัดเจนเลยนะว่าเราจะมีทิศทางเดินไปทางเส้นทางไหนที่จะไปสู่หมุดหมายอันนั้น เราต้องทำให้ชัดเจนนะ อันที่สองก็ต้องมีความควบคุมนะว่าในเรื่องของพัฒนาที่ยั่งยืนนั้นมันควบคุมที่ผมเรียนแล้วว่ามันมี 17 เป้าหมาย แล้วก็ควบคุมในเรื่องเศรษฐกิจสังคมและก็สิ่งแวดล้อมนะต้องทำให้ชัดเจนนะครับเนื้อหาต่างๆความเชื่อมโยงต่างๆต้องให้ชัด ที่สุดท้ายก็คือเราต้องมีการรวมพลังกันนะครับอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ซินเนจี้กันนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะ มันมักจะขาดนะครับ เท่าที่ผมได้มีประสบการณ์นะ คือถ้าเราทำงานบูรณาการร่วมมือกันเมื่อไหร่เนี่ยความพร้อมเพรียงเนี่ยค่อนข้างจะ ไม่ค่อยจะพร้อมเพรียงกันมากเท่าไหร่ แต่ว่าในปัจจุบันผมเห็นนะครับว่าในความพร้อมเพรียงในเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนนั้นเนี่ยจะเห็นว่าไม่ว่าจะกลุ่ม เกษตรกรหรือกลุ่มภาคธุรกิจกลุ่มนักเรียนนักศึกษาทหารอะไรเนี่ย ก็มาร่วมลงมือในการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเพราะนั้นในการร่วมพลังเรื่องการขับเคลื่อน ในเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยผมยกตัวอย่างในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมแหละเพราะผม มีความคลุกคลีในเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับ ก็ สุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ผมจะเรียนนะครับ ก็ เราก็ได้กล่าวกันเยอะนะแล้วก็คงได้ยินนะครับ ที่บอกว่าถ้าเดินคนเดียวเนี่ย อาจจะเดินได้ไวเนี่ย แต่ถ้าเราเดินให้ไกลเนี่ย มันต้องเดินไปร่วมกัน ผมว่าคำพูดอันนี้เป็นคำพูดที่ผมชอบมากนะฮะและผมคิดว่าท่านทั้งหลายที่ฟังผมอยู่ก็คงจะชอบนะ ว่าการทำอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเราทำคนเดียวนั้นเนี่ย ถึงจะสำเร็จเนี่ยมันก็ไม่สมบูรณ์นะครับ แต่ถ้าเราสามารถทำด้วยกันเดินไปด้วยกันจับมือไปด้วยกันเนี่ยและทำพร้อมกันเนี่ย ผมคิดว่างานอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเรารวมพลังกันอย่างนี้ได้เนี่ยครับก็สามารถที่จะทำให้การพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศไทยเนี่ย สามารถพัฒนาไปสู่เป้าหมาย สิ่งที่เราปักหมุดเอาไว้เนี่ยให้สำเร็จอย่างแท้จริงนะ อีก10 ปีข้างหน้าเนี่ย ที่ทางสหประชาชาติตั้งเป้าไว้ก็คือปี 2573 เนี่ย เราจะเห็นว่าแต่ละประเทศเนี่ยจะมีการพัฒนาที่ยั่งยืน เราเองเราก็ต้องรายงานไปให้สหประชาชาติได้ทราบว่า ความก้าวหน้าในการพัฒนาที่ยั่งยืนของเรานั้นเนี่ย ไปถึงจุดไหน แต่ณวันนี้เนี่ยผมมีความเชื่ออยู่หลายเรื่อง จากกิจกรรมต่างๆที่ผมได้กราบเรียน พวกเราที่ได้รับฟังเนี่ยจะเห็นได้ว่า เราได้ทำกลไกกระบวนการในการขับเคลื่อนการพัฒนาที่ยั่งยืนอย่างชัดเจน มีเป้าหมายมีวัตถุประสงค์ มีวิธีการที่จะช่วยกัน ผมหวังว่า อีก 10 ปี 2573 เนี่ย เราจะเห็นว่าประเทศไทยได้เปลี่ยนโฉมนะครับ ในเรื่องเศรษฐกิจก็ดี ในเรื่องสังคมก็ดี ในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติก็ดี การเปลี่ยนโฉมที่ว่านี้ก็คือเปลี่ยนโฉมไปอยู่การพัฒนาที่ยั่งยืน และวันนั้น เราก็จะได้ชื่นใจ ว่าคำนิยามของสหประชาชาติ ว่าด้วยเรื่องของสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาที่ยั่งยืน ที่จะบอกว่า เราจะต้องรักษาสิ่งต่างๆนี้เนี่ย ไว้ให้คนรุ่นปัจจุบัน แต่เราไม่ได้ลืมคนรุ่นหลังหรือรุ่นต่อไป ก็คือลูกหลานของเรา นี่คือการพัฒนาที่ยั่งยืน ผมก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็คิดว่าท่านทั้งหลายที่รับฟังอยู่วันนี้เนี่ย คงจะได้ข้อคิดต่างๆ แล้วก็ขอความร่วมมือท่านทุกคน ที่ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าหรือว่าไม่ว่าจะเป็น ทำหน้าที่อะไรก็ตามเนี่ยก็ขอให้ช่วยกันนะครับ ในหน่วยงานของท่านหรือในประชาคมของท่านอะไรก็ตามเนี่ยช่วยกันร่วมมือในการพัฒนาที่ยั่งยืนให้เกิดขึ้นในอนาคตให้ได้ครับ ถ้าเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่เนี่ยประเทศไทยที่เรามุ่งหวังมั่งคั่งมั่นคงและยั่งยืนเนี่ย คงประสบความสำเร็จแน่ๆครับ ผมก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ